ท่าน ท่านจะอธิบายว่ามนุษย์เนี่ยทำได้ทุกคน เพราะพระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์ทุกคนนั่นหรอก โลกนี้เป็นของมนุษย์ทุกคนไม่ใช่ของใคร แต่ให้เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด เวลามีทุกข์อ่ะ จะได้เข้าใจว่าเราจะบรรเทาทุกข์ได้ยังไง เวลามีสุข ติดไหม ไม่ติดเพราะรู้กูตายแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีการตกภูมิ
งั้นจริงๆหลักๆของศาสตร์หลวงตาเนี่ยอยู่ยังไงให้ใจห่างทุกข์
ถูก
แล้วแล้วก็มาสนุกกับการบันทึกบุญมันแค่นี้เลยนะคะ
ใช่
โอ้สาธุค่ะ
ง่ายไหมล่ะ
จริงๆมันไม่ยากแต่มันยากเพราะว่าหนูลืมทำและหนูชะล่าใจคิดว่ารอบเมื่อกี้สวดดีแล้วเดี๋ยวน่าจะเก็บแต้มได้ของวันนี้ทั้งวันอะไรเงี้ย
คนที่ทำได้ในยุคนี้หลวงตาว่าสุดยอดเลยฮะ
ค่ะ
สุดๆเลยอ่ะเพราะยุคนี้เป็นยุควัตถุ เราไม่สามารถจะห่างจากวัตถุได้เลยแค่โทรศัพท์นี่เรายังห่างไม่ได้เลย
อืม
ถ้าใครทำได้เนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ หลวงพ่ออธิบายให้หลวงตาฟังว่ายุคนี้นะ เองทำกับมนุษย์เนี่ยคงยากจะหลอกให้มันมาสวดมนต์คงยาก ถ้าเองสร้างบารมีกับวิญญาณเนี่ยนะมันจะโคตรง่ายเลยท่านบอก เพราะวิญญาณเนี่ยมันตายแล้วมันจะรู้ แล้วมันจะตายก่อนกำหนดมากขึ้นทุกวัน
ค่ะ อืม
จาก โรคระบาด โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาติ โรคระบาดมนุษย์ฆ่ากันโอ้ยเยอะแยะเลยท่านบอกข้างหน้าเนี่ยเองเตรียมไม่เหอะ เองเตรียมนึกถึงข้าแล้วก็ปรับภูมิให้มันไปเกิด
อืม
เองทำอย่างนี้ได้นะตลอดชีวิตเนี่ย โอ้ เอง
เป็น
สุดยอด เองสร้างเนี่ยสร้างศาสนวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรเต็มแผ่นดินก็ตาม
ค่ะ
สองพันปีแค่นั้นเองท่านบอก
อืม
แต่มนุษย์สัตว์วิญญาณที่เองไปแผ่ให้มันเนี่ย มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเองประมาณเท่าไหร่ท่านบอก โอ้คิดแล้ว
เยอะ
ไม่หนีมาเป็นไปไม่ได้หรอก
คือพอหลับตานึกภาพตามหลวงตาใช่ไหมคะ
กูหนีมาแน่นะกูไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
โน่นไปอยู่เมืองน่านนู่น
เดี๋ยวถ้าไม่มา
ไปอยู่ถ้ำนู่น
ถ้าไม่มาอายเขาเขาจำเราได้แล้วนะหลวงตาเผื่อยังไม่มาเจ้าค่ะ
หนีแน่นอน
แต่ แต่ว่าเอาจริงๆที่หลวงตาบอกว่าโอ้ถ้ามันทำได้คำว่าทำได้เนี่ยหนูมั่นใจว่าน่าจะหมายถึงมีวินัยอยู่กับหลวงปู่และการสวดมนต์
ถูก
ใช่ไหมคะหลายหลายคนทุกวันนี้ทำงานกับเปิดฟังไปด้วย
ไปทำทำไม
ทำ อีกแล้ว
ไปสวดมนต์ดีกว่า
วัดท่าน
หลวงตาบอกทุกคนน่ะ
มีหนี้อยู่เจ้าค่ะ
เด็กๆสมัยก่อนเนี่ยผมจะไปเรียนหลวงตาช่วยหน่อยบอกเอ้ยกูไม่ให้เรียนมึงไปสวดมนต์นะ มึงอยากรวยก็ได้สวดมนต์เนี่ย
แต่ตอนนี้มีหลายคนเนาะที่เขียนเข้ามาถามหนูประมาณว่าเนี่ยอยากจะรอให้ใช้หนี้ให้หมดแล้วจะได้ไปทำแบบที่หลวงตาสอนสักทีทิ้งหนี้อีก
ทิ้งเลย เบี้ยวเลยเนี่ย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ธนาคารฟังเราเนาะ
ไม่ไม่มีไม่ใช่ถ้ามีก็ใช้ เอาทำไมเจ้าหน้าที่นั่งอยู่นั่นไง เห็นไหมเจ้าหน้าที่นั่งอยู่
N เอ็นพีแอล และหนี้ศูนย์นี่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อืม แต่เอา
นี่มาจากไหน
จากเราสร้างค่ะ
จากเราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูกู้
ก็เราไปก่อมันเองอะ
เราก็ต้องทิ้งเหรอคะ
ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืม
เนี่ยฟังแล้วในอนาคตอย่าไปก่อนี่
ค่ะสวดมนต์ให้หนี้ลดแล้วก็ใช้หนี้หมดเนี่ยเขาสวดกันยังไงคะหลวงตา
หนูจะยกหนี้ให้หลวงปู่
โอ้ อ่วมเลยนะคะ เฉพาะห้องนี้ก็น่าจะเป็นร้อยล้านแล้ว
ยกให้ท่านเลย
ค่ะ
หนูจะสวดมนต์ตลอดชีวิต
ค่ะ
เพื่อ ทดแทนที่หลวงปู่
เมตตาหนู
เมตตาหนู <laughs> ให้หนูหมดหนี้ ใช่ไหม
หนูสังเกตสีหน้าหลวงตาค่ะพอแบบเหมือนเป็นอะไรที่จะจะทำใช่ไหมคะหลวงตาจะแบบโหมุ่งมั่นและเชื่อมั่นว่าหลวงปู่จะจัดการให้
หลวงตาเชื่อท่านนะเพราะว่าหลวงตาอยู่กับท่านมานาน วันนี้เห็นไหมไปวัดสแกไหม
ค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วจุดใหญ่ใจความที่หลวงปู่ยังไม่รับหนี้หนูอ่ะเพราะหนูยังไม่เชื่อหลวงปู่
ใช่
และหนูยังไม่ทำตอบแทนหลวงปู่
ใช่
นั่นหมายความว่า
ยังเล่นเกมอยู่เลยยังโน่นนี่เลยเองจะไปใช้หนี้ข้าได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ
เองใช้หนี้เองต้องสวดตลอด
นั่นหมายความว่าหนูต้องทำให้หลวงปู่เห็นว่าหนูจริงจังมากนะที่จะให้หลวงปู่
ถูก สวดก่อน
จัดการหนี้หนู
เอาให้แน่ก่อนสักเจ็ดวันหรือเดือนหนึ่งก่อน
อ่าหนู
เนี่ยหนูทำจริงนะหลวงปู่เนี่ยโอ้นี่ไหลมาเลยแต่เนี้ย
รอบ รอบสองทุ่มครึ่งก่อนในอาทิตย์แรกพอถัดไปนี่จะเพิ่มรอบด้วย
ใช่
ต่อไปคือทั้งจริงจังว่าอยากจะลดหนี้ให้หลวงปู่เห็น
ถูก
หลวงปู่ก็จะจัดการหนี้ให้เรา
อนาคตมีมิกไนด้วย
มิดไนท์อีก
รอบพิเศษ ดึกดึก
ไม่หลับไม่นอนเลยเหรอคะหลวงตา
ตีหนึ่งตีสองมันเพลินไง
อ๋อค่ะ
มันก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นละ
โบนัสอยู่ตอนตีหนึ่งเหรอคะ
ใช่
จะได้ตั้งเวลาปลุกขึ้นมาสวดสิบจบได้ไหมคะหลวงตา
ถูก <laughs>
อ่ะเพราะหลายๆคนพอพูดอย่างเงี้ยในในทางโลกใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าเราจะเลือกรอบที่เจ๋งที่สุดดีที่สุดจะไปทำตอนนั้นเพราะเวลาอื่นจะได้ไปทำอย่างอื่น
รอบที่ดีที่สุดจริงๆเลยนะฮะระหว่างตีห้าถึงเจ็ดโมง
โอ้กำลังหลับสบายเลยเจ้าค่ะ
เจ็ดโมง พอคลื่นกำลัง มนุษย์กำลังหลับไหล
จิตกำลังเพิ่งตื่น
มันด่ากันไม่ได้ พระกรรมฐานนะ ผ่านถ้ำประจำสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ท่านตื่นตีสองนะจ๊ะ
โอ
ท่าน้ฝึกกรรมฐานตีสองถึงหกโมงนะ กลางวันท่านนอนนะนอนกูนอนอย่างเดียวเลย
แสดงว่าการส่งคลื่นพวกนี้ถ้าเป็นช่วงที่แบบมันเหมือนคนกำลังใจสบายจริงดีเพราะโดยเฉพาะตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าทุกคนยัง
คลื่นมนุษย์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ค่ะ
ด่ากันเนี่ยข้ามประเทศโน่นนะ
อ่าคุยกันก็แบบโอ้โหเมามันมากเลย
แค่หลวงตาคิดหรือเราพูดเนี่ย ยุโรปนะถึงเลย สัตว์เนี่ยเจ็ดวิสิบวิกว่าจะถึงเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
อ่า
ภาพกว่าจะถึงอ่ะ
ดีเลย์หน่อยนึง
ช้า ช้ามากเลยเนี่ย แต่จิตไว
ค่ะ
นึกปั๊บถึงปุ๊บเลย
แต่เมื่อกี้พอหลวงตาพูดว่า พอคนมันกำลังสลบสลายหลับสบายหนูก็นึกถึงว่าสมมติถ้านึกเป็นภาพง่ายๆทุกคนกำลังผ่อนคลาย อย่างนี้ถ้าจะแผ่หรือดึงคลื่นเนี่ยทุกรอบที่สวดก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ วันไหนกลับบ้านเนี่ย พรุ่งนี้มะรืนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตื่นตีสองมาผัวกำลังหลับดีๆนะ
ค่ะ
เป่าหัวเลยเฮ้ยไปกองสลากเดี๋ยวนี้เพียงเพียง
อ๋อ
เออให้มันไปกองสลากหลวงปู่พักผัวหนูไปกองสลากหน่อย
เช้ามาผัวซื้อหวย
ไม่ใช่ถามมันว่าเฮ้ยเมื่อคืนเองฝันเห็นหวยหรือเปล่า
อ๋อ อืม
พิสูจน์ได้นี่ แต่ตอนมันเป่าอย่าให้มันลุกนะ <laughs> ให้มึงทำอะไรกู
เป่าเป่าอยู่ลุกขึ้นมาโดนตบสลบเลยนะคะ
ฟังหรือเปล่าตอนนี้สงสัยจะฟังอยู่นะ
เขาฟังหลวงตาสิคราวนี้ตีสองนั่งระแวงเลย คือหนูไม่รู้ว่าเขาให้ทำอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่อะตอนเขาหลับใช่ไหมคะเราก็จะเอาเท้าเราไปเขี่ยก่อนว่าอ๋อมันอยู่ปุ๊บ ลุก
อันนี้อันนี้พิสูจน์ให้พิสูจน์
อ๋อ
พูดถึง
อย่างนี้เราทำลูกเราได้ไหมคะอย่างอย่างสมมติคนที่มีลูกแบบว่าอ๋อ
ได้ แต่เราต้องมีสายใยกับหลวงปู่นะ
เรียน อ๋อ คนที่เราจะครอบเขาเขาต้องอยู่ในคลื่นเดียวกันก็คือคลื่นหลวงปู่
หนูหนูอยากพิสูจน์ว่า เวลาหนูคิดเวลาหนูน่ะมันเป็นจริงไหมอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนเราสวดมนต์เนี่ย สวดเราดีไหมเออสวดไปสวดไปมันก็ต้องพิสูจน์ไง
อ่า ค่ะ
<laughs> ถ้ามันดีก็ต้องสวดนะถ้ามันไม่ดีก็เลิกหยุดเนี่ยไม่ต้องสวดนะ
หลวงตาคะหลวงตาพูดเสมอเลยว่าสวดมนต์เนี่ยน้องสุดยอดเลยมันเป็นความรู้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่สุดเนี่ยที่พวกเราควรจะสวดและให้มันเกิดกับตัวเราคือ
ศีลสมาธิและปัญญามันอยู่ที่บทสวดมนต์ไม่ใช่อยู่ในหนังสือ มันอยู่ที่ความรู้สึก
อืม ค่ะ
ตาเห็นรูปจิตเห็นนาม ตาเห็นรูปจิตสัมผัสนามธรรม
ศีลสมาธิปัญญามันอยู่ที่ความรู้สึกอย่างนั้นวันนี้หนูต้องเรียนรู้และเขาเรียกว่าเคี่ยวเข็นความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวเลยสิคะ
อยู่กับพระ
อยู่กับพระ
อย่าไปไหนนาน
ค่ะ
สายใยเราก็จะผูกท่านไปเรื่อยๆชีวิตมันก็อยู่กับสายใยของพระเวลานึกอะไรเนี่ยสายใยก็ไปด้วย พระเนี่ยมีทั้งโลกและธรรม
ค่ะหลวงตาค่ะแล้วสมมุติใบทวงหนี้มาที่บ้านเนี่ยอยู่กับพระยังไงให้ ให้มัน
มันจะมีความรู้สึก
อืม
ว่าจะไปทวงหนี้จะได้ไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้มันไม่ไป
หมายถึงเจ้าหนี้มาทวงเราอย่างเงี้ยพอมาปุ๊บอ๋อโดนทวงอีกแล้วฉัน
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องบอก ไม่ต้องมายังไม่มี
อ๋อต้องลองเล่น
ถูก
โหธนาคารไม่เคยพลาดเลยนะคะ
ไม่มายังไงก็ไม่มามันลืม
วันนี้วิชาหนีหนี้เลยนะคะเนี่ย
อ้าวทำไม
แต่หนูหนูมา
ก็มา มันมาแล้วมันไม่มีจ่ายแล้วเสียเวลาเขา
ค่ะ
เข้าใจไหม
แต่หนูพูดในฐานะที่ตัวหนูเป็นคนที่มีหนี้เป็นหลักสิบเลยนะคะ ถ้าสวดแล้วอยู่กับหลวงปู่แล้วยกหนี้ยกชีวิตและทำงานถวายหลวงปู่จริงๆยังไงก็หมดค่ะ การันตี
ใช่ถ้าเชื่อก็หมด
แม่หมอธัญมัย
เพราะเราเคยหมดมาแล้วไง
ใช่ค่ะแต่ว่าคือปัญหาใหญ่อะค่ะตอนใบทวงหนี้มาใจมันหมกไหมค่ะโอ้จะไปหาจากที่ไหนจะไปยืมใครลืมหลวงปู่ค่ะ
หายใจก็ลึกๆนึกนะ
หายใจเข้าลึกๆ
ฝากชีวิตกับหลวงพ่อเลยไหนๆกันไหนๆแล้ว หนูจะเป็นประโยชน์ในปัจจุบันไป อนาคตนู่นนะ
งั้นแสดงว่าชีวิตของหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จและผ่านเรื่องร้ายไปได้เนี่ยเพราะเขาไม่ลืมหลวงปู่ของ
ถูก
ของเราเขา
ถูก
อันที่หนึ่งไม่ลืมพระอันที่สองเชื่อมั่นอย่างหมดใจ อันที่สามทำงานถวายท่านทุกลมหายใจ
ถูก มันยาวอยู่กับท่านมันยาว
โอ้
ถ้าอยู่กับธุรกิจทางโลกมันสั้น
ค่ะ
ชาติเดียวเผลอๆยังไม่ทันไรตายก่อน
ค่ะ
เงินทับตายก็มี
เงินทับตายก็มีถูกกระทืบตายก็มีเพราะว่าพอไม่สวดมนต์แล้วปากไม่ดีไงฮะหนูอ่ะ
เออ ถูก โดนแย่งก็มีโอ้สารพัด
อืมค่ะ
จริงๆแล้วมนุษย์ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องห่มเนี่ยไม่ฝึกเนี่ย แก่งกระจานเนี่ย สาขาสุดท้ายที่กำลังเปิด
โอ้ คนที่ถวายที่อีนิดนี้เก่งด้วยนะ
ข้างหน้าก็จะไปเปิดบางกระทุ่ม จากบางกระทุ่มก็จะไปสกลโอ้หลายหลายสาขา
ทุกสาขาเนี่ยพลังงานในแต่ละที่
ไม่เหมือนกัน
เหรอคะ
มาอยู่ที่คนสวด
ค่ะ
คนสวด
อืมอยู่ที่คนสวด
ถ้าคนสวดเบามันก็ เยอะหน่อย
อย่างนี้จริงๆ
บางคนสวดไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยมันก็ได้ทั้งคลื่นโทรศัพท์ได้ทั้งคลื่นบทสวด
พูดยังกระตาเห็น ส่วนใหญ่จะเล่นก่อนสักห้านาทีแล้วค่อยมาตั้งใจสวดอย่างน้อยก็ลด
บางคนสวดไปด้วยเล่นไปด้วยเชื่อที่
โอ้โหเห็นภาพลอยขึ้นมาเลยค่ะ แล้วมันไม่ได้เหรอคะหลวงตาหรือมันก็ได้แต่มันไม่มีประโยชน์หลวงตาก็จะบอกงี้ปะคะ
มัน ห่างมันสักชาติเนี่ย
โอ้เอาเป็นชาติ
ห่างหยุดมันสักชาติเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะโลกนี่มันโอ้โหมัน ลำบากนะยุคนี้ทั่วโลกเนี่ย
จริง
เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะให้หลวงพี่เขาปลูกผักปลูกหญ้าไว้นะมีอะไรก็มากินแถวนี้นะ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆค่ะหลวงตา
โอ้โหมันไม่แน่นอนเลยฮะ
ค่ะ
อืม
อย่างอย่างค่ะ
มันจะเกิดก็เปิดปุ๊บเลย
ค่ะ
แผ่นดินไหวปุ๊บตายปุ๊บ
ค่ะ
พุ่งขึ้นมาลาวาไหลลงมาลองคิดดูเนี่ยแหลวหมดแล้ว เมืองใหญ่ๆหายไปเป็นผงเลยอ่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเกิดล่ะ
อ่า
เออก็รีบมาสวดมนต์ซะก็หมดเรื่อง จะได้มีบันทึกไว้มั่งเล็กน้อยก็ยังดี
อืม
ยังมีบุญมั่งยังมีสายใยกับพระมั่ง
โอ้ หลวงตาหลวงตาพูดเมื่อวานหรือเมื่อเช้าที่บอกว่าโอ้กรรมอ่ะมันล้างกันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แต่แต่มันลืมได้แล้วยิ่งเราอยู่กับบุญบันทึกบุญเนี่ยสายใยแห่งบุญมันเข้าปิดกรรมสนิทเลยเหรอคะ
แต่มันลืมได้ ปิดสนิทเลย มันเพลินอยู่กับบุญ
อ๋อ อ้าวอย่างนี้แค่สวดจักรพรรดิก็ดวงดีไม่มีตกโชคดีไม่มีชงเลยสิคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ก็หลวงตานี้ไง
ค่ะ
หลวงสวดมาตั้งแต่ โอ้
สี่สิบสี่ไหม
ตั้งแต่อายุยี่ ยี่สิบเก้าตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ สิบหก
อายุถอยได้ด้วยเหรอคะ
อะ
อายุถอย
สิบหกอันนี้เจ็ดสิบหก
นี่ อ๋อจิตสิบหก
อย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมเนี่ยเวลาตายเนี่ยไม่มีใครแก่สิบหกผู้หญิงก็สิบหกผู้ชายก็สิบหก
ค่ะ
เวลาเกิดก็สิบหก
ค่ะ
มันมีอายุเฉพาะในมนุษย์นี่แหละ
อืม
เกิดแก่เจ็บตายในมนุษย์นี่แหละ ใช่ไหม
อู้แต่พอพูดอย่างเงี้ยจริงๆคนเราเนี่ยสามารถมีจิตสดชื่นเหมือนแบบอายุสิบหกได้จริงๆนะคะ
ทำให้สิบหกได้ทุกคนแหละ
ค่ะ
ทำให้มันเบาได้ทุกคนนะ
ค่ะ
แต่ขามันเดินไม่ได้ก็สิบหกอยู่
ค่ะ
ใจมันก็อยากอยู่แต่มันขามไปไม่ได้ไงเข้าใจไหมถามเมื่อถามคนแก่ทุกคนเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ
เขาอยากแก่ไหม
หัวใจสู้ตายแต่สังขารไม่อำนวยเนาะ
ถูก
ค่ะ
เพราะต้องฝึกไว้ดิใช่ไหมอย่างน้อยๆอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะได้รู้ว่าเออ เป็นยังไงพุทธศาสตร์นี่
อืม แต่นึกภาพตามแล้ว
ไม่ฝึกไม่ได้นะ
ค่ะมันดีนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นับถือพุทธเลยอยู่ใน สำมะโนครัวนะไม่ใช่
อืม
คนโบราณเขาไหว้พระสวดมนต์เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อ ปิดกลางวันนะกลางวันที่บันทึกเนี่ย
อ๋อ อย่าให้สถานะของศาสนาถูกบันทึกอยู่แค่ในสำมะโนครัวทะเบียนบ้าน
ถูก บันทึกอยู่ที่ใจ
จงทำให้เราเป็นคนพุทธโดยการบันทึกบุญลงที่ใจ
ถูก
รักษาบุญคือความสบายแสดงว่าในหนึ่งวันหนูสร้างความสบายให้เกิดขึ้นที่ใจให้ยาวนานที่สุด
ถูก ท่านก็จะอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย
ค่ะ
แล้วท่านก็จะตายเร็ว
อ้าวแก่ช้าแล้วตายเร็ว
เอ้า เราธาตุมันบีบเราจะอยู่ทำไมล่ะ
อ๋อเปลี่ยนร่างไปเร็ว
โอ้ มันบีบเรามัน ออกไปก่อนแล้วไม่มันบีบ
ๆค่ะ
คนตายนะธาตุควบคุมมันไม่ได้มันจำเป็นต้องออกไง ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์กันแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกข์เกิดจากผัวทิ้งเมียทิ้งเกิดนู่นนี่นั่นนั่นมันไม่ทุกข์อันนั้นมันทุกข์ประจำไอ้มันมันทุกข์ที่ทำเอง ทุกข์จริงๆคือเกิดแล้วตาย
อืม
ออกจากร่างเนี่ย
ค่ะ
อยากออกไหมล่ะ ยาก
คือถ้าไม่เข้าใจมันจะไม่อยากออก
ยากนะพูดถึงขนาดนอนยังไม่รู้เลยหลับเมื่อไหร่เลย
ค่ะ ควบคุมยาก ไม่เคยค่ะมันฟิวไปเลยค่ะ
เออ เวลาคนตายรู้ว่ามันสั่นขนาดไหนมันไม่อยากออก ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย ยากนะบอกก่อน
อืม แต่สมัยใหม่จริงๆมันมียานะคะอย่างของแม่
ยายังไงก็ทุกข์
หรอเพราะเราฉีดเนี่ยเราดูรู้เลยว่าเขาก็หลับอย่างเดียวเลยอะค่ะ
อันนั้นมันโรคกาย
อ๋อแต่จิต
โรคกายเนี่ย โรคกายเนี่ยเผาก็หายแต่โรคใจมันไปเรื่อยๆนะ มันติดไป
อืม
<laughs> กี่ภพกี่ชาตินะนะ
จิตนี้ทรงพลังอย่างที่หลวงตาว่าจริงๆนะแล้วก็ไวด้วยและเป็นตัวกำหนดทุกอย่างจริง
ถ้าฝึก ถ้าฝึกมีประโยชน์มหาศาลมีโทษมหันต์จิตเนี้ย
ๆค่ะ
สามารถจะฆ่าคนทั่วโลกยังได้นะ
อืม
จิตนี้แหละ
เราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าวันนี้เราเคี่ยวเข็นใจตัวเองจนเป็นคนที่ใช้ได้ขึ้น
รู้ดิทำไมไม่รู้ฝึกทุกวันกินข้าวทุกวัน กินเมื่อไหร่เนี่ยกินไปเรื่อยๆรู้ว่าจะอิ่มแล้วรู้ ฝึกทุกวันน่ะ หลายวันหลายเดือนหลายปีไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงหรอก
ร่างกายกินข้าวทุกวันก็รู้ว่าจะอิ่มถ้าจิตบันทึกบุญทุกวันมันจะรู้ว่าความสบายที่ควรจะกินเป็นยังไง
ถูก
อ๋อ
มันจะหยุดไหมล่ะ
แสดงว่าถ้าหนูโมโหน้อยลงหนูหงุดหงิดน้อยลงนี่แสดงว่าจิตหนูเริ่มมาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เริ่ม ฉลาดเพิ่มขึ้น
อืม
ไม่ใช่ยิ่งสวดยิ่งโง่เพิ่มลงนะไม่ใช่
หงุด
ต้องเพิ่มขึ้น
หงุดหงิดไม่น่าจะแปลว่าโง่นะคะหลวงตา
หงุดหงิดนี่มันทำร้ายตัวเอง
อ๋อก็เลยไม่ฉลาดไม่ได้โง่หรอกแต่ไม่ฉลาดเท่าไหร่
จิตเราเนี่ยควบคุมมันอยู่เนี่ยแค่โกรธแค่หงุดหงิดแค่เนี่ยมันก็ไปแล้ว
อืม แม่บังคับมาสวดมนต์อย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วคลื่นแถวนั้นที่ไม่ดีเข้าหมดเลย
อ๋อเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตา
โอ้โหไปหมดเลยฮะ
แล้วเราก็หมกไหมอยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็กำพระสวดมนต์สบายใจเนาะ
ถูก
อืม
โน่นเขาไปถึงไหนแล้ว
จริงๆมันเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะเรื่องของหงุดหงิดรำคาญโกรธ เครียด
<laughs> ใช่
ส่วนใหญ่เราไม่รู้ตัวไงคะว่าเรากำลังเป็นมันอย่างเงี้ยหลวงตา
ฝึกค่อยๆฝึก
ค่อยๆฝึก
ท่านให้ฝึกเตรียมตัวตายหลวงปู่อ่ะ ท่านมาโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกไม่มีอะไรเอาไปได้แล้วในโลกเนี้ย
ค่ะ
เอาไปได้แต่ความรู้สึก ความสุขความสุขจริงๆนะ
อยาก อืม
อยู่ที่เรากระทำ ใช่ไหมอยู่ที่เราฝึก
จริงๆเราคือผู้ลิขิตอดีตปัจจุบันอนาคตของตัวเองเราเลยนะคะ
ถูกต้องเลย เราอยากเป็นอะไรก็ได้ในอนาคต
ไม่ใช่หมอดูเลยนะที่จะมาทายว่าชีวิตเราเป็นยังไง
ไม่ เราตายแล้วเราเกิดเลยก็ได้เราไม่เกิดก็ได้
อืม
เราเกิดกับคนตายก็ได้
ค่ะ
เราไปพรหมก็ได้เทวดาก็ได้
อืม นี่คือไปตามใจที่ดีของตัวเอง
ถูก
อย่าไปฝึกใจให้มันเคยชินกับการกระเพื่อมวุ่นวายเนาะ
ท่านไม่ให้มอง มองสั้นๆท่านให้มองยาวๆ
ค่ะ
ท่านไม่ให้มองชาติเดียวฮะ เพราะชาติเดียวมัน มันสั้นยุคนี้สั้น
แต่ชาติเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ไงคะหลวงตาถึงบอกว่า
ชาตินี้เป็นชาติที่ดีที่สุดเพราะว่า
อ่า
ฝึกกรรมฐานได้ดีมาก ถ้าฝึกได้เนี่ยเป็นประโยชน์มาก เพราะว่า เราสามารถจะนำพลังงานซึ่งพระพุทธเจ้า ในอดีตท่านทิ้งไว้
ค่ะ
แล้วในอนาคตที่จะเป็นอีกทิ้งไว้ทำให้เราไปด้วยไง จะทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
อืม
ท่านเรียกว่าไตรสรณาคมเวลาเราบริกรรมมันจะมาที่เราไง เราสามารถจะแผ่
อ๋อ เหมือนแต่ดึงแต่คลื่นดีๆมา
บุญ ใช่บุญเรานิดหน่อยเอาไป
แต่ไปแปลด้วยอ๋อ
แจมไปด้วย ไปให้ผู้ที่มีทุกข์ โดยเฉพาะวิญญาณ
นี่คือ โอ้นี่คือความฉลาดในการเป็นนักธุรกิจบุญ
ท่านสอนไว้ไง
อ๋อ
ท่านสอนเราก็ต้องพิจารณาเออจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วเราต้องพิสูจน์แล้วก็สวดไปพิสูจน์ไปสวดไปใช้เวลาสิบปีอ่ะ
จนกระทั่ง
ก็เลยก็เลยหนีไปช่องเมืองน่านไง
จนกระทั่งหลวงตาได้บทสรุปว่าอันที่หนึ่งหลวงตาไม่เคยลืมหลวงปู่อันที่สองรักท่านหมดใจ
ใช่ ถูก
อันที่สามนี่สวดแผ่โมไม่หยุด
ถูก
สามอย่างนี้จนมาเป็นแบบนี้
ถูก
อย่างนี้ถ้าพวกหนูเนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันก็จะเจอแนวทางที่ใช่ในแบบของตัวเอง
ถูก ถูก จะทำไหมล่ะ
ทำอยู่แล้ว
โทรศัพท์ไปเลย
เราต้องไม่ยุ่งกับโทรศัพท์ก่อน
โอ้ไม่ยุ่ง <laughs> ทุกคนทำได้
ค่ะ
ค่อยๆทำ ไม่ใช่ทำได้วันเดียวนะไม่ใช่ ท่านหลวงพ่อต้องบอกเองต้องทำตลอดชีวิต ไม่มีใครช่วยเองได้หรอกเวลาเองทุกข์อ่ะ ใครช่วยเราได้ไหม
อืม
ไม่มีตัวเองอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน กรรมก็เป็นสิ่งที่นำพาตนเพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยบอกว่าเราจะไปอยู่กับคลื่นแย่ให้เราติดอะไรแย่ๆทำไม
ใช่
ในเมื่อวันนี้เราได้เจอแหล่งขุมพลังงานแหล่งชาร์จชีวิตที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเนาะ
ถูก เนี่ยคนแถวนี้แหละในอนาคต
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้ใครแถวนี้แหละ
อืม ค่ะ
อ้าวแก่เขาก็ต้องมานั่งสวดมนต์ไง
ค่ะ
มันเตรียมตัวตายไง
อืม
เวลาตายเราก็หาเผาแถวนี้แหละ
ตายเพื่อที่จะไปเกิดในแบบที่ดี เกิดในแบบที่ตัวเองต้องการ
เราจะเราจะสร้างหลวงปู่ตรงนี้
อ่า
เอาเจ้าวาดไปไหนนะ
เจ้าอาวาสน่าจะไปจัดไฟอยู่นะ
ผู้ดูแล เอาหาย หายไปไหนแล้ว ไม่ใช่
เจ้าอาวาสนี่หลวงพี่ธดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ผู้ดูแล
ผู้ดูแล
เจ้าวาดอยู่นี่
โอ้
เนี่ยเจ้าวาดหลวงปู่
หลวงปู่ นะคะ แล้วหลวงตารับหน้าที่อะไรคะบัญชี
โอ้รับเงินฮะ
ออกมา ฝ่ายการเงินนะคะ
รับเงินแล้วก็แจกไปตามสาขาไง
หลวงตา
หลวงไม่หลวงตาไม่รับเรื่องอะไรทั้งสิ้น
ค่ะยกเว้น
รับสตังค์อย่างเดียว
โอเค พุทธัง
ใครมาร้องทุกข์ไม่รับฮะ
ค่ะ
ถ้ามาร้องสุขก็รับอยู่
อ๋อ คือหลวงตาเลือกรับคลื่นที่ดี
โอ้ย หลวงตาหนีแล้วไม่อยู่หรอก
ค่ะ และมันนี่เท่านั้น แต่จริงๆเงินของหลวงตาค่ะพอพอดีหนูมีโอกาสได้ติดตามเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมันไปตามสาขาต่างๆจริงๆนะคะ
ไป
เข้าร้อยออกหมื่นนะคะ
มันไปหมดละ มัน
บริหารยังไงคะเนี่ย
มันก็ไปตามจับชายไข่พะโล้ที่ที่เราอยู่เนี่ย
ไปตามปูนที่
ข้างหลังข้างหลังยังไม่ได้นั่นนะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้ลูกประคำ
อ่าใครยังไม่ได้ยกมือเลยนะคะเดี๋ยวหลวงพี่หลวงพี่ตู้เบียร์นะคะตู้เบียร์
หลวง หลวงหลวงพี่หมี
หลวงพี่หมี วันนี้มีสองหมีค่ะ
หลวงพี่หมีแจก
หมีธนากับหมี หมีเบียร์ค่ะ ยกมือเลยนะคะ อ่า ใครรับพระจากหลวงพี่นี่เจ๋งมากเลยนะหลวงพี่อธิษฐานประดุจเป็นเจ้าภาพหล่อพระเองตลอดเวลา โอ้หลวงตาคะอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างวันนี้หนูได้ยินบางคนเนี่ยเจ้าภาพเนี่ยอธิษฐานสิบนาทีแต่คนที่อยู่ในพิธีอธิษฐานไปครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อหลวงพี่อธิษฐานทุกครั้งไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอ่ะ
สตาร์ทรถแล้วเนี่ยจะไปแล้วยังอธิษฐานไม่เสร็จใช่ไหมคะ
เอามันหลายเรื่องไง
อ๋อ
แต่ละเรื่องมันมาเรื่อยๆเวลาอธิษฐานเข้าใจไหม
การอธิษฐานมันช่วยอะไรอะคะทำไมถึงโอ้โหอธิษฐานจังเลย
คนที่ไปไกลเนี่ยเขาต้องอธิษฐานไกล อธิษฐานไกลมันต้องอธิษฐานหลายเรื่อง
อ๋อให้ครอบคลุม
หลวงตาไม่ใช่อธิษฐานเรื่องเดียวทุกวันนี้ก็อธิษฐานตั้งแต่เจอหลวงปู่แล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็อธิษฐานทุกเรื่องแต่มีอยู่เรื่องเดียวยังไม่ได้ ยังอธิษฐานอยู่ แต่ไม่บอกเรื่องอะไร
ก็เนี่ยชอบพูดที่อยากรู้แล้วถามก็ไม่เคยบอกเลยเจ้าค่ะ
ไม่ บอกไม่ได้ความลับไม่ใช่มันจะรับได้ยังไงเรา
แล้วหลวงตาก็มาแย้มแย้มให้ชาวบ้านอยากรู้ความลับอย่างเงี้ย
คืออยากให้เข้าใจเรื่องการอธิษฐานเนี่ย
อ่า
ถ้าตั้งจิตอธิษฐานแล้วน่ะต้องเอาให้ได้ มันจะได้เป็นกำลังในอนาคตว่า ทำอะไรแล้วมันจะไม่โลเลมไปเลยไง
โอ้
ทิ้งผัวก็ทิ้งเลย ทิ้งลูกก็ทิ้งเลยทิ้งสมบัติก็ทิ้งเลยใช่ไหมถ้าอยู่ก็อยู่เลยอะไรพวกนี้
หนูจะฝึกมีเมตตากับสามีกับทุกคนค่ะ
ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นหนูจะอยู่รักเขาไปจนวันตายหลวงตาเอาอย่างนี้ก่อน เมื่อกี้ที่หลวงตาพูดว่าอธิษฐานเนี่ยโอ้มันจะทำให้เราแบบ ทำได้แสดงว่าจริงๆในทุกครั้งที่เราอธิษฐานเนี่ยมันเป็นเหมือนการปักธงเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวลูกจะแผ่นะเดี๋ยวลูกจะทำอันนี้
มันเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบเข้าใจไหม
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็ตั้งสัจจะสัจจะนี่คือความจริงนะเว้ย
ความจริงค่ะ
อธิษฐานก็ความมั่น
ค่ะ
จริงจังนะมั่นคงจะสวดมนต์ ครั้งละร้อยแปดทุกครั้งที่สวด เป็นเวลาสามเดือน
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ล่ะตั้งสวดเมื่อไหร่เนี่ยต้อง หนึ่งชั่วโมงสวดเมื่อไหร่ก็ต้องหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ อืม
สวดเมื่อไหร่ก็หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
พอครบสามเดือนแล้ว ได้อะไรรู้ป่ะ บารมีทั้งสิบ
บารมี
ตั้งต่อไปอีกข้าพเจ้าจะสวดไปอีก หนึ่งปี
แต่หลวงตาคือ
จบหนึ่งปีนี่ได้กำลังเท่าไหร่
โอ้โห เยอะสิเจ้าค่ะ
ต่อไปอีกห้าปี ได้กำลังเท่าไหร่ ต่อไปอีกยี่สิบปี ต่อไปอีกตลอดชีวิต
มีคนทำได้หรือยังเจ้าคะ
มี
หรอมีคนทำโอ้เป็นแรงบันดาลใจแล้วค่ะหลวงตา
มีมันอยู่ที่ท่านจะไปไหนบางองค์ท่านก็ไม่เกิด ใช่ไหมบางองค์ท่านเป็นหน่อพุทธภูมิ
ค่ะ อืม
บางองค์ก็เป็นปัจเจกภูมิบางองค์ก็ไปเป็นสาวกภูมิพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นลูกน้องโพธิสัตว์เข้ากันเถอะแล้วเราเป็นอะไรลูกน้องโพธิสัตว์
อืม โอ้โหลูกน้องเขายังไม่รับเลยค่ะถ้าสวดแบบนี้แต่ว่าพอหลวงตาพูดว่าเนี่ยเอาก่อนร้อยแปดจบแต่ว่าในหนึ่งหนึ่งรอบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยประมาณห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดจบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องสวดไปเกือบสองชั่วโมงเลยสิคะในหนึ่งครั้ง
เอาครั้งหนึ่งสมมุติก็ได้
เอาตามกำลังและ
ใช
ค่วามสะดวกสบายของตัวเรานิดนึง
ชั่วโมงหนึ่งมันแป๊บเดียวไม่ใช่นั่งยืนมั่งเดินมั่งดี
แสดงว่าจุดใหญ่ใจความไม่ใช่ที่จำนวนจบแต่ว่าคือคุณภาพของใจในตอนสวด
ถูก